สบายดีสบายดีจ้าสบายดีป้าลุงเินสุขสุคนจ้ามนีสิพากันเหตุยังลูก่นีอาณาไม้ของเาองไอ้น้องทีพากมันอาณาไม้ของเาสิ่น้องเออโกตายอันบ้าของเาวันไกลวันทางที่ตะกี้นี่งาโลกมันทางมากไฟมันทางมากอะพวกเป็นซองไอ้นอกนอกพักันอาณาไม้เหาะอนาไม้เดินที่ทางหนอกพี่ แต่คนทางนี่เพราะว่าขี้เนื้อมันสีปิวมาจากผากส่วนทางทางท่างคุณเลยพี่น้องคือเห็นเห็นมันมันมัน,มนเป็นห้องมาทางนี่ก็เลยมีทงย่างทงยางกะไอจ้าเพื่นกะพาน้องเพื่นอะน,น้มว้าร <c oughs> าว่าัยเกะเสียงกะสีคอยด้วจ้ะพี่น้องเลยเพราะว่า นี่กับเพิ่นเปิดช่องไม่เด้จ้ะพี่น้องคือเบ้าจ้าปากเซซวยติดตามซวยเป็นกำลังใจให้เพิ่นในเด้อจ้าหลานชายของแม่นางใหญ่เพิ่งกะหากะมาได้ซีหามเมื่ออะไรพี่น้องเลยมาแล้วก็เห็นหนองเห็ดว่าโอ้อยากเห็ดน้ำเด้อหล้วก็เลยว่าตัดสินใจพาคนไปเห็ดเนี้ยวะให้ผู้ดีนางหน่อยพาไป ห้สเศ้นใอญ่เพิ่นต่าง่องห้พี่น้องเลยช่วยฝากเพื่อนในจ้องจร้าวี่นนอยใ้ทาปาสนใจท่างละนี่มันวนดีเก็บกิ่งกันแล้ววันแรกนั่งน้อยกัต้องขอฝากซองไอจ้าเพื่อนในใจ้าปลาลุงกัซอยเป็นกำลังใจซอยสปอตซอยติดตามไอเพื่นแนมือไม่ขอฝากซองี่นพี่น้องเเาจ้าฝา อ่าขอฝากเนี่ยฝากตัวนัล่ลุงป๋งอาอ่านเรือวะกองกำลังเย็ดใหม่นะฝากเนี่ยฝากตัวเยลยเนาะท้ายไปหน่อยแต่ค่อยน,อนั่งห้ายก็นา่นเด้พี่น้องเด้ <c oughs> เหมือนยังอายกอง่จ้ายยังยังงอายกองพี่จ้าจพี่น้องเด้ก็ต้องอ่ายอยู่ขอโมุขอบใจผู้ที่ข่าวรับชมเด้อบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าพี่นอ้อง